สาธารณะไง
บ้านที่ย้ายไปอยู่นะมันไม่มีรั้วขอบมิดชิดด้วยมันเป็นรั้วเหล็กปัญหาคือถ้าใส่เสื้อผ้าอะไรที่ไม่สุภาพอ่ะ
อืม อ่า
เออมันจะเห็น
อุ้มไว้โอ้ไม่เห็นแล้วโอเคประมาณนี้
คือบอกเอาเอาฟิลเตอร์ออกก็ไม่ได้บ่
ไม่ได้สิมันจะเห็นอะไรเราขับรถอ้าว
โอ้ย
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 เนาะมาเฮ็ดถนนบางนี่เนาะอีแม่เอ้ยไปก็บ่ได้
เขาไม่ทำถนนสิเขาทำไฟฟ้าเขาไฟ
อ่านหน่อยอ่านอ่านคอมเมนต์แทนพี่หน่อย
ก็ยังดื้อเหมือนเดิมใช่ไม่ปลอดภัยเห็นด้วยถูกต้องไม่ควรพี่สิงห์ผมหายแล้วนะ <laughs> ผมหายสิอันนี้มันบังเดี๋ยวนะอ่า
ใคร เอ่อไม่ให้มันหายไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่า
อ่า
ตอนนี้คือเราต้องเอาอะไรมาคุมแสงไว้เพื่อไม่ให้หน้าผมมันขาวเกินไปไหนไหมถ้าอันนี้หลุดออกมันหน้าผมมันจะขาวมันจะคนจะมองไม่เห็นไงอ่าเดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวขอดู
อืม
จี พี เอส ก่อนรอชวนนกหล่อจังเลยบ่าวเสื้อดำบ่ว่าแล้ว
โอ้มันสิเว้าไปละ
นาฬิกาเข้าเดอะบอส <laughs> ไม่ไม่อย่าส่งมา
อันนั้นนะคะเขาหล่ออยู่แล้วคนนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วไม่เอาเล่าเรื่องนุกปายหน่อยเรื่องนุกปายก็ไม่
ไม่มีอะไรหรอกนั่นไป
เล่าเรื่องนุกปายก็ <laughs> สังเกตอยู่เมื่อคืนก็จับผิดเอาตรงๆเนี่ย
พี่จับผิดเลยเหรอใช้คำว่าจับผิดเลยเหรอ
ซึ่งมองเออรู้สึกใช่รู้สึกจับผิด
ไปจับผิดเขาทำไมอ่ะ
ไอ้แก้วก็พูดอะไรเยอะอยู่มันมันรู้กันอยู่สิงฉันก็สงสัย
โอ้สี่สิบนาทีเลยเนี่ยไกลอยู่นะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลขสองสามศูนย์
เดี๋ยวนะดูก่อนว่าจะไปดีไหมโอ้ไกลอยู่เด้อวัดสารคามผมที่นี่ให้ช่วยใส่นี่ไกลเติบอยู่เอาขับไปเรื่อยๆเล่นๆไป
คือ
คอนที่หา
คือเราก็ไม่ออกตัวว่าเขาเป็นอะไรกันเพราะว่าเราไม่รู้เอาจริงๆนะเราไม่รู้แล้วเราก็พยายามเราเห็นผิดสังเกตเราก็ก็เลยรู้สึก
คอนอะไร อย่าไปพูดอย่างไงว่าเราไม่รู้เรารู้อยู่แต่ว่าวันสองวันหรือเดือนเนี้ยมันผิดสังเกต
เรารู้ว่าอะไรเรารู้ว่าอะไรสิง
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรกลับรถ
รู้ว่ามันเป็นเพื่อนกันไง
ก็มันเป็นเพื่อนกันไงแต่ว่าปัญหาก็คือว่า
แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยมันเริ่มผิดสังเกตขึ้นมาใช่ไหม
อย่ามาบอกว่าเรารู้เลยไอ้ที่ไม่รู้นี่หมายถึงว่าเขาเป็นอะไรกันอยู่ตอนนี้กูอยากสงสัยจริงๆเลย
อ๋อเอออันนั้นอันนั้นพี่ก็ไม่รู้
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
เออ
แต่ที่กูรู้คือมันเป็นเพื่อนกันตอนนี้เออ
มันเป็นเพื่อนรักกันพุละแบบว่ารักกันเลยแบบว่าเป็นเพื่อนรักอ่ะอ่าในในแต่ก่อนอ่ะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยซึ่งแต่พฤติกรรมที่พี่สงสัยมันเปลี่ยนไปก็คือว่ามันเริ่มมีความแบบ
เอาละอย่าบอกไปไรเขาสิว่าเฮาเขาสิว่าเฮาได้ดี
โมกับโมเป็นหยังกับกับกับโมเป็นหยังดอกกับโมเขามันเป็นแค่การวิเคราะห์เออ
อ่า การวิเคราะห์เอออ่าการวิเคราะห์
เราไม่ได้ไปคิดว่าหรือว่าไปแบบว่าจับยุยงส่งเสริมให้มันใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันเป็นการวิเคราะห์ของเราคือเรา
การวิเคราะห์และข้อสังเกต
อ่าเราผิดสังเกตอืม
พฤติกรรมอืมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
ให้ทำยังไงล่ะจะให้บอกว่า
เลี้ยวซ้าย
ไม่รู้ว่ากูเป็น เอฟ ซี หรือเปล่าวะตอนเนี้ย
<laughs> พี่ก็พูดไปก่อนหน้าที่ว่าจะเข้ามาในรถ
เป็นบ้าหรือเปล่าวะ
เออ
อยู่ดีๆก็ไปอันจับสังผิดสังเกตเขาเฉยเลยเอา
เออเขาจะไปเขาจะไปติดตามอย่างว่าเป็นเด็กหน่อยเขาเดี๋ยวอ่ะเขาต้องวางตัวเป็นกลางเลยอ่ะ
เออ แต่ที่มันจะมาจับผิดสังเกตเรานะ
อืม
หรือว่าเราจะด่ามันไหมหรืออะไรวันนี้อย่างเงี้ย
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
สรุปกูต้องไปจับผิดสังเกตมันเฉยเลยว่ะตอนนี้
เล่าเล่าเล่า หัวหน้าดอมหัวหน้าดอมอ่อน
<laughs>
หัวหน้าดอมเย เฮ้ยเขาทำประปานี่หว่า
ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกคือบางบางครั้งอ่ะ
บางครั้ง
อยู่ดีๆพี่มีความสุขพี่ก็ก็เลยก็เลยถ่ายแอบถ่ายเฉยๆวันนี้แบบเหมือน
ก็แอบเพ้อใจ คิด
ฉันเห็นว่ามันแปลกๆแบบทำไมเขาให้การซบอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแอบถ่ายเฉยพี่ก็เอามาให้ทุกคนวิเคราะห์ร่วมกันนี่แหละเฮากับว่าได้ไปบีบบังคับไปเขาหรือจับผิดนี่อย่างดอกก็
ว่า ไป กับเพื่อน หัวหน้า
เรียกว่าอ่าเรียกว่าวิเคราะห์เรียกว่าวิเคราะห์
ด้อม พี่ออนเป็นหัวหน้าด้อมอะไรครับ เอฟ ซี ตั้งชื่อด้อมให้หน่อย
โอ้ย
<laughs> หัวหน้าด้อมคนข้างรักนุกปายอย่างนี้เหรอ
เมื่อคืนฉันก็เป็นบ้านะเสียงฉันก็ถามมันอยู่นั่นแหละอ่าอ่ารีวิวน้องหน่อยรีวิวน้องหน่อยเพื่อนก็อยากบอกอยู่เด้
ผู้ใด
ไปนะแต่ไอ้แก๊ปมันเดินมาเหมือนแบบมันต้องรู้อะไรกันแน่ๆเลยว่ะปะแก๊ปก็อืมอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะ
อ๋อ ไม่อย่าไปคาดคั้นมันในปลายมันเป็นคนปากแข็งมันไม่ค่อยพูดอะไรหรอก
เออใช่มือปากแข็งจริงเสียง
เมื่อวานเห็นเห็นเห็นแอบเผลออะไรนะเกาหัวไอ้นุกเหรอเลยนะ
เออฉันถ่ายไม่ทันฉันตกใจเลย
เหรอได้เห็นที่ออนพูดเลยใช่ไหม
คือ เสียงมันมันเอาหัวพิงอย่างนี้ใช่ไหมพิงอย่างนี้ปุ๊บแล้วพิงอยู่ตั้งนานถูกไหมล่ะ
อ่า อืม
แล้วก็ จนรับอ่ะ
มันอาจจะคิดว่ามึงนุกเป็นหมาหน่อยหรือเปล่าหมาหน่อยหมาหน่อยเอามือไปเกาหัวเขาสิ
ก็รู้อ่ะยุติกับเกาหัวเขาฉันยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายพระท่าน
เออ
ฉันได้ตกใจอยู่ในใจนี่แหละแต่ไม่กล้าพูดขึ้นอย่างนี้ไหม
หัว หัวหน้าดอมโคนันอ๋อเออใช่ถ้าเจ๊ออนเป็นโคนันแกชอบอยู่นะเพราะพี่ออนเขาจะชอบโคนัน
เฮ้ย
หัวหน้าดอมโคนันแต่ว่าเอ้ยก็จะมีดอมมีบ้านแต่ว่าเจออนไหมอยู่น้ำเนี่ยเด้อ
โอ
อันนี้
้
ไอ้นี่ขอเป็นหัวหน้าดอมโคโยตี้แต่ว่า คนรักโคโยตี้อะไรอย่างเงี้ย
พอพอพออยู่ดีก็เกาหัวใช่ไหมฉันเลยตกใจสิงคือในความคิดฉันอ่ะเฮ้ยปาย
มันมันไม่เคยทำ
สองร้อยเมตรตรงต่อไป
มันอยู่กับเรามาหลายปีมากสิคิดออกไหม
เออ
เออแบบซึ่งมันมีพฤติกรรมแบบนี้แบบคือมันจะไม่
อืม
โหเกาหัวเลยนะถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเขาก็มองว่าเอ็นดูกันอ่ะอืม
อืม อืม อ่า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 เอาละเริ่มเอ็นดูกันแล้วเริ่มเอ็นดูกันแล้ว <laughs> กูเป็นอะไรของกูวะเนี่ย
วิ่งตรงต่อไป
ฉันก็เลยเอออะไรวะแล้วก็ตกใจอยู่แล้วก็ไม่บอกบรูเทยังก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพตอนที่มันรับมาแหละเออถ่ายไม่ทัน
อ่าทายว่าท่าน อืม
ก็เลยเอออยากถ่ายเก็บไว้นี่แหละในโทรศัพท์
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวา
แต่ตอนมันนั่งตักกันอ่ะพี่สายทันอยู่เพราะมันขิงกันตอนนั้นไอ้ปลายไปนั่งตักไอ้นกใช่ไหม รอบนี้ไอ้นกมันเลยนั่งคืน
ตอนแรกนอน
มันเลยว่า ไปไปมาขอนั่งตักคืนหน่อยพี่ก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไง
ตอนแรกนอนนอนตักฉันนี่แหละบอกนุกนะนะเสร็จปุ๊บพลิกไปพลิกมาไปนอนอิงเขาฉันเลยว่าหืมปกติอิงแล้วน่ะนะไอ้นี่จะแบบบึกนุกอีสิไหมแล้วก็เออซิดหนีมานี่ปุ๊บไก่เขาอิงแล้วก็ฟังเขาบอกเฮ้ยอะไรวะ
อ่า อืม <laughs> เดี๋ยวกระต่ายจะตื่นตุ้ม
ก็มองอยู่
เผื่อมาดูไลฟ์สดมันจะว่าเราแล้วมันจะไม่ทำอีก
เหรอ
เออ วันพูดไปเยอะ พี่เลยไม่อยากพูดไงเมื่อวานว่าจะพูดแล้วในไลฟ์อ่ะ
เอาเมื่อวานก็เหรอ
กลัว
ไม่มันนั่งอยู่ไงสิงจะพูดได้ไง
อืม กลัวมันรู้ตัวไงกลัวมันไม่ทำอีกก็อยากให้มันมีโมเมนต์แบบนี้ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าเอาจริงๆนะเป็นเป็นคู่ที่เหมาะสมมากถ้าใช่นะถ้าไม่ใช่ก็
สร้างหัวมัน
ก็ช่างหัวมันอืม
เท่านั้นแหละ
เพราะว่าอย่างเราก็ลุ้นอยู่ลุ้นเพราะอะไรเขาดูดูเหมาะสม
ถามว่า ทุกคนก็รู้หมดแหละถามว่าถ้าแต่งกันจริงบอกเลยนุ้งไม่ต้องออกค่าดองอ่ะ
อืม
เราพร้อมกันใช่ไหมทุกคน
ใช่
<laughs> แต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะก็ให้เขาไปนี่กัน
อย่าไปเว้ามันสิเอ้ยเดี๋ยวไปรุ่นอีกแล้วกูไปเป็นอีหยังกับเขาดิฮะ
เลื่อนหลบในหนองเงินทองมันสิไปใส่แมนบนุกโอ้ไปโอ้โอ้แมนบอเอฟซี <laughs> เราชี้โพงให้แล้วนะมันก็ยังไม่
เลี้ยวขวา
ยังไม่ ยังไม่ตอบสนองเนาะ
ไม่หรอกมันผู้หญิงเนาะไม่กล้าพูดอะไรเนาะ
ไม่หรอกมันก็หลายอย่างแล้วก็
แต่ไอ้นุกนี่โอ้สายตาสีหน้านี่ออกมากเสียงบอกเลยว่า
เอาละเอาละอย่าไปบอกหลายมันสิบ่เฮ็ดมันสิเปลี่ยนไปอีกละนี่แหละมันมาเก่งน้ำเฮาลุ่นน้ำมันนี่แหละ
โอ้ เออนี่แหละฉันก็เลยไม่อยากไปนั้นไง
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติ กะมาตรงข่าวกันแค่นี้แล้วกันเนาะ พอว่าสิเว้าดูๆมันก็บ่ได้
ไอ้ไม่ได้ออกกล้องเลยสิงเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ออกหรอกเดี๋ยวออนค่อยไปไลฟ์
ไม่ทำไม
เออ ก็ไลฟ์ของออนไงของพี่มันก็ของพี่ไง
เอ้าทำไมอ่ะเมื่อวานนี้สิงเขินเอาทำไม
ไม่ได้เขินจะไปเขินที่ยัง
เออน่ะหน้าแดงอีกแล้วพี่สิงห์ชอบเขินนะคะพี่สิงห์จะเป็นผู้ชายขี้อายสำหรับต่อผู้หญิง
อุจจาระอาย ขี้อาย
เราเป็นคนที่แบบว่าเวลาพี่สิงห์หอมหน่อยในรถอย่างเงี้ยแกก็จะมองซ้ายมองขวาเหมือนแบบว่าจะมีใครมาเห็นกับแกไหมอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นคนขี้อายดิพี่สิงห์
ก็ใช่ดิ
เราเหมือนจะเป็นผู้ชายแบบเก่งกล้าเหลือเกินเวลาโพสต์เนี่ยเหมือนแบบเจนจัดเชี่ยวชาญ เมื่อวานนี่ไปเบิ่งรถได้อยากอายเขาเสยมีน่าจะมีคนแคปได้อยู่ สิงห์อายมาทำไมหรอ
ไม่ได้อายที่แกไปเนี่ยคุณจะคิดว่าผมอายไหม
เออทำไมอ่ะ
ผมเบียร์
<laughs>
เบียร์เมีย เบื่อเบื่อเบื่อไม่เบียร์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 เมีย ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
เอ้าสิงห์ร้องเพลงเมื่อกี้มี เอฟ ซี พิอ่าพิมพ์คำว่าแพ้ทางพี่ออน
เหรอ
อืมแล้วสิงห์ก็ร้องเพลง
สุด โอเคเดี๋ยว ไปบุกกองถ่ายปานีกันแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์ให้ชมอีกรอบหนึ่งขอขับรถก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับ